7 นิสัยที่ทำร้ายชีวิตคุณโดยไม่รู้ตัว เคยคิดบ้างไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จในขณะที่คนอื่นล้มเหลว หากคุณเคยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ นี่คือคำตอบที่คุณอาจไม่เคยคิดถึง นิสัยที่เรามีในชีวิตประจำวันนั้น มีอิทธิพลต่อผลลัพธ์ของชีวิตเราอย่างมาก บางครั้งมันอาจเป็นพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่เราคิดว่าไม่สำคัญ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันสามารถสร้างความแตกต่างที่ใหญ่หลวงได้ ลองนึกถึงตัวอย่างของคนที่คุณรู้จัก ผู้ที่ประสบความสำเร็จและคนที่ไม่สามารถก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิตได้ คุณจะพบว่าความแตกต่างนั้นไม่ได้มาจากโชคดีหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่กลับมาจากนิสัยประจำวันที่พวกเขาเลือกที่จะทำหรือหลีกเลี่ยง พฤติกรรมที่ดูเหมือนจะธรรมดาเหล่านี้ อาจทำให้คุณอยู่ในที่ที่คุณไม่ต้องการอยู่ นี่คือโอกาสของคุณในการค้นพบและปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ เริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามกับตัวเอง คุณรู้หรือไม่ว่านิสัยใดบ้างที่ทำร้ายคุณอย่างเงียบๆ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมเหล่านี้ จะช่วยให้คุณสามารถเลือกเส้นทางที่สร้างสรรค์และก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ วันนี้เราจะมาเรียนรู้7นิสัยที่อาจทำร้ายชีวิตคุณโดยไม่รู้ตัว เพราะชีวิตที่ดีกว่าเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงนิสัยของเรา ข้อที่ 1 การมองโลกในแง่ลบ คุณเคยตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และรู้สึกว่าทุกอย่างจะไม่ดีไปหมดไหม หรือเคยมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหมือนมีเมฆหมอกปกคลุมชีวิตคุณ ถ้าใช่คุณไม่ใช่เพียงคนเดียว เพราะหลายคนก็ต่อสู้กับความคิดที่มืดมนเช่นเดียวกันกับคุณ แต่คุณเคยคิดไหมว่าการมองโลกในแง่ลบนี้ อาจเป็นอุปสรรคที่ใหญ่หลวงในการเติบโตและพัฒนาตนเอง การมองโลกในแง่ลบไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว แต่เป็นนิสัยที่สามารถส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อการใช้ชีวิตของคุณ คุณอาจไม่รู้ตัวว่าความคิดเหล่านี้ทำให้คุณมองเห็นแต่ด้านที่ไม่ดีของชีวิต และเมื่อคุณทำเช่นนี้ คุณจะไม่สามารถเห็นโอกาสที่รออยู่รอบตัวได้เลย ลองจินตนาการถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนนา เธอทำงานในบริษัทที่มีชื่อเสียง แต่ทุกเช้าเธอมักจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความคิดเชิงลบเกี่ยวกับงานของเธอ เธอจะคิดว่าวันนี้ก็ต้องทำงานที่น่าเบื่ออีกแล้ว แทนที่จะมองหาวิธีที่จะทำให้มันน่าสนุกขึ้น แต่เธอจะมองเห็นแค่ปัญหาและอุปสรรค ทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจและไม่มีความสุขในที่ทำงาน แต่เมื่อเธอเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีคิดเป็นแง่บวก โดยการตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งดีที่ฉันสามารถเรียนรู้ได้จากวันนี้คืออะไร ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เธอเริ่มมองเห็นโอกาสในการพัฒนาตนเอง และพบว่าเธอสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเพื่อนร่วมงานได้ เมื่อเธอเปิดใจและมองโลกในแง่บวก ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การมองโลกในแง่ลบทำให้คุณพลาดโอกาสที่มีค่าในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับความท้าทายอะไร มันสำคัญมากที่จะต้องเปลี่ยนมุมมองของคุณ และมองหาสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวเรา มันเป็นการตัดสินใจที่สร้างสรรค์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คุณพร้อมที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความคิดเชิงลบ และเริ่มมองโลกในแง่บวกแล้วหรือยัง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เห็นโลกในมุมใหม่ และคุณจะพบกับความสุขที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ข้อที่ 2 การไม่ตั้งเป้าหมายในชีวิต เคยคิดบ้างไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จ ในขณะที่คนอื่นๆ ยังคงวงเวียนอยู่ในวงจรเดิม หนึ่งในสาเหตุหลักคือการไม่ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การไม่มีเป้าหมายคือการปล่อยให้ชีวิตเดินไปเรื่อยๆ โดยไม่มีทิศทางและไม่มีแรงจูงใจในการพัฒนาตนเอง คุณอาจรู้สึกว่าทำทุกอย่าง แต่กลับไม่ได้รับผลลัพธ์ที่ต้องการ และสิ่งนี้อาจทำให้คุณรู้สึกท้อแท้และหมดหวัง ลองมองดูตัวอย่างของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแจ็ค เขาเป็นคนที่มีการศึกษาดีและมีงานที่มั่นคง แต่เขาใช้เวลาหลายปีทำงานไปวันๆ โดยไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมฉันถึงทำสิ่งนี้ ทุกวันเขามาที่ทำงาน ทำแต่สิ่งเดิมๆ และกลับบ้านแบบไม่มีความสุข ในที่สุดเขาก็รู้สึกเหมือนชีวิตเขากำลังสูญเสียไปวันๆ โดยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะเขาไม่เคยตั้งเป้าหมายในการพัฒนาตนเอง และไม่เคยถามตัวเองว่าเป้าหมายในอนาคตของเขาคืออะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พบกับเพื่อนเก่าที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในอาชีพที่เขาใฝ่ฝัน แจ็คเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิตและเป้าหมายของตัวเอง เขาตัดสินใจที่จะเริ่มตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การเปลี่ยนงาน หรือแม้กระทั่งการสร้างธุรกิจของตัวเอง เมื่อตั้งเป้าหมาย แจ็คเริ่มเห็นวิธีการที่จะก้าวไปข้างหน้า และพัฒนาตนเองในทางที่ดีขึ้น การไม่ตั้งเป้าหมายทำให้คุณไม่สามารถมองเห็นเส้นทางไปสู่ความสำเร็จ คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต และเมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว คุณจะสามารถวางแผนและดำเนินการไปในทิศทางที่ถูกต้อง สิ่งนี้จะทำให้คุณรู้สึกมีพลังและมีชีวิตชีวามากขึ้น คุณเริ่มตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จแล้วหรือยัง อย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณเดินไปโดยไม่มีทิศทาง เริ่มต้นวันนี้และสร้างอนาคตที่คุณต้องการ ข้อที่ 3 การบ่นเกี่ยวกับปัญหา คุณเคยเห็นคนที่ชอบบ่นหรือไม่ บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าการบ่นเป็นทางออกที่ง่ายสำหรับการระบายอารมณ์ แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าการบ่นนั้นช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือ ในความเป็นจริง การบ่นไม่เคยช่วยแก้ปัญหา แต่กลับทำให้คุณจมอยู่กับความทุกข์ยาก และยิ่งบ่นมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมองไม่เห็นหนทางออกจากปัญหามากขึ้นเท่านั้น ลองนึกถึงตัวอย่างของซาร่า หญิงสาวที่ทำงานในบริษัทที่มีชื่อเสียง แม้เธอจะมีความสามารถ แต่เธอมักจะบ่นเกี่ยวกับปัญหาที่เธอเผชิญในที่ทำงาน เช่นความเครียดจากการทำงานหนัก และความไม่เข้าใจกันในทีม เมื่อซาร่าบ่นเพื่อนร่วมงานหรือครอบครัว มันทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ แต่สุดท้ายความรู้สึกของเธอกลับไม่ดีขึ้นเลย วันหนึ่ง ซาร่าได้พบกับโค้ชที่สอนเธอถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงวิธีคิด แทนที่จะบ่นเกี่ยวกับปัญหา เธอเริ่มมองหาทางออกและวิธีที่จะพัฒนาตนเองเพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทาย ด้วยการตั้งคำถามว่า ฉันจะทำอะไรได้บ้างเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ เธอเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเพื่อนร่วมงาน การบ่นเกี่ยวกับปัญหาคือการสร้างกรอบที่จำกัดให้ตัวเอง คุณจมอยู่กับความทุกข์และไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คุณต้องหยุดบ่นและเริ่มมองหาทางออก การมองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต คือกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า คุณพร้อมที่จะหยุดบ่นและเริ่มต้นหาทางออกแล้วหรือยัง เริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามกับตัวเองและมองหาวิธีในการพัฒนา และเติบโตจากความท้าทายที่คุณเผชิญอยู่ ข้อที่ 4 การขาดความรับผิดชอบ คนอื่นทำให้ฉันเป็นแบบนี้ คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหม เมื่อเราเผชิญกับความยากลำบากหรือความล้มเหลว หลายคนมักหาข้อแก้ตัวหรือโยนความผิดให้กับผู้อื่น แต่เคยคิดบ้างไหมว่าการไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองนั้นทำให้คุณไม่สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ ในขณะที่คนที่ประสบความสำเร็จมักยอมรับข้อผิดพลาดและเติบโตจากมัน ลองนึกถึงเรื่องราวของไมค์ชายหนุ่มที่ทำงานในบริษัทขนาดใหญ่ เขามักจะตำหนิความล้มเหลวในโครงการต่างๆ ว่าเป็นเพราะทีมงาน หรือเงื่อนไขภายนอก เขาไม่เคยคิดที่จะถามตัวเองว่าตนมีส่วนในการทำให้โครงการไม่ประสบความสำเร็จอย่างไร เมื่อเขาถูกเรียกให้รับผิดชอบ เขาจะมองหาคนอื่น เพื่อโยนความผิดให้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้รับโอกาสในการนำเสนอโปรเจกต์ใหญ่ แต่ผลลัพธ์กลับออกมาแย่ เพราะการขาดการเตรียมตัวและการมองข้ามรายละเอียดสำคัญ ในที่สุดไมค์ได้พบกับโค้ชที่ช่วยเขาตระหนักถึงความสำคัญของการรับผิดชอบ เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันมีส่วนร่วมในการทำให้เกิดความล้มเหลวนี้อย่างไร และฉันจะทำอย่างไรเพื่อให้ดีขึ้นในอนาคต เมื่อไม่ยอมรับความผิดพลาด เขาเริ่มเห็นช่องทางในการพัฒนาตนเอง และเริ่มเปลี่ยนวิธีการทำงาน ด้วยการเรียนรู้จากความผิดพลาด เขาจึงสามารถก้าวไปข้างหน้า และนำเสนอผลงานที่น่าประทับใจในครั้งถัดไป การขาดความรับผิดชอบคือการปิดประตูสู่การเติบโต เมื่อคุณไม่ยอมรับข้อผิดพลาดของตนเอง คุณก็ปิดกั้นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง อย่าลืมว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่ช่วยให้คุณเติบโตและก้าวหน้า คุณพร้อมหรือยังที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง และเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียน เริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามกับตัวเอง และก้าวไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ข้อที่ 5 การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกด้อยค่า ในขณะที่คนอื่นประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นจะทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า และไม่พอใจในตัวเอง มันเหมือนการวิ่งแข่งในสนามที่ไม่ยุติธรรม เพราะเราแต่ละคนมีเส้นทางชีวิตและการเดินทางที่แตกต่างกัน ถ้าคุณโฟกัสไปที่การพัฒนาตัวเองและเป้าหมายส่วนตัว คุณจะเห็นการเติบโตที่แท้จริง และสร้างความสุขในชีวิตได้ ลองคิดถึงตัวอย่างของเจน หญิงสาวที่ทำงานในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี เธอมักจะเข้าไปดูโปรไฟล์ของเพื่อนร่วมงานในโซเชียลมีเดีย และเมื่อเห็นว่าหลายคนประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลต่างๆ เธอกลับรู้สึกว่าเธอไม่ดีพอ เมื่อใดก็ตามที่เธอเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มันทำให้เธอสูญเสียความมั่นใจ และลดทอนแรงบันดาลใจในการทำงาน วันหนึ่ง เจนได้เข้าร่วมการประชุมที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง และการตั้งเป้าหมาย ในงานนั้นเธอได้ยินคำพูดที่กระตุ้นความคิดว่า เราไม่สามารถเปรียบเทียบความก้าวหน้าของเราเข้ากับคนอื่น เพราะทุกคนมีเส้นทางของตนเอง คำพูดนี้เปิดโลกให้เธอเห็นว่า การมุ่งเน้นที่การพัฒนาตนเองจะนำไปสู่การเติบโตที่แท้จริง เมื่อเจนเริ่มตั้งเป้าหมายส่วนตัวและให้ความสำคัญกับความสำเร็จของตัวเอง เธอรู้สึกมีความสุขและมั่นใจมากขึ้นในทุกๆวัน การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มันจะเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางการเติบโตของเรา แทนที่จะเปรียบเทียบและรู้สึกด้อยค่าตัวเอง จงหันมาโฟกัสไปที่การพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น การให้ความสำคัญกับเส้นทางและความสำเร็จของตัวเองนั้น จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คุณพร้อมหรือยังที่จะหยุดเปรียบเทียบและเริ่มต้นมุ่งมั่นกับการพัฒนาตนเอง ให้โฟกัสที่ตัวคุณเองและการเติบโตที่คุณสร้างขึ้น ข้อที่ 6 การใช้เวลากับคนที่ไม่สร้างสรรค์ คุณจะเป็นผลผลิตจากคนที่คุณอยู่ด้วย คุณเคยสงสัยไหมว่าคนที่คุณเลือกเป็นเพื่อนและใช้เวลาด้วย มันมีผลต่อความคิดและพฤติกรรมของคุณอย่างไร การใช้เวลากับคนที่ไม่สร้างสรรค์ หรือมีพลังลบ สามารถทำให้คุณรู้สึกไม่ดีและเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตในชีวิต เมื่อคุณอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยหรือไม่ค่อยมีกำลังใจ คุณจะพบว่าตัวเองเริ่มซึมซับพลังงานลบเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัว ลองนึกถึงเรื่องราวของทอม ชายหนุ่มที่มีความฝัน อยากจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่เขากลับใช้เวลาส่วนใหญ่กับกลุ่มเพื่อนที่ไม่ค่อยสนใจการเติบโต หรือพัฒนาตนเอง เพื่อนๆของเขามักจะพูดถึงเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ เช่นการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น การเล่นเกมในเวลาทำงาน หรือการใช้เวลาว่างอย่างไม่สร้างสรรค์ ซึ่งทำให้ทอมเริ่มรู้สึกว่าฝันของเขาเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อม แต่วันหนึ่งทอมได้เข้าร่วมการประชุมเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง เขาได้พบกับผู้คนที่มีแรงบันดาลใจและมุ่งมั่นที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิต เมื่อเขาเริ่มพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดกับคนเหล่านี้ เขารู้สึกได้ถึงพลังบวกที่หลั่งไหลเข้าสู่เขา มันทำให้เขาตระหนักว่าการอยู่กับคนที่มีวิสัยทัศน์เดียวกัน จะช่วยยกระดับตัวเองขึ้น จากนั้นทอมจึงตัดสินใจลดการติดต่อกับเพื่อนที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดี และเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับคนที่มีเป้าหมายและความฝันที่ชัดเจน คุณรู้หรือไม่ว่าการเลือกอยู่กับคนที่สร้างสรรค์ สามารถส่งผลดีต่อชีวิตคุณได้มากขนาดไหน พลังงานที่ดีจากคนรอบข้างสามารถสร้างแรงบันดาลใจ และสนับสนุนให้คุณก้าวไปข้างหน้า ในทางกลับกัน การอยู่กับคนที่ไม่สร้างสรรค์ อาจทำให้คุณติดอยู่ในวงจรของความคิดลบและการหยุดนิ่ง คุณพร้อมหรือยังที่จะเลือกคนที่คุณอยู่ด้วยให้เหมาะสมกับเป้าหมายในชีวิตของคุณ ให้มองหาความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์ และใช้เวลาร่วมกับคนที่กระตุ้นให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ข้อที่ 7 คือการหลีกเลี่ยงการเรียนรู้สิ่งใหม่ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จในขณะที่คนอื่นล้มเหลว สาเหตุหนึ่งที่สำคัญคือการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หากคุณยังคงยึดติดกับความรู้และวิธีการเดิมๆ โดยไม่พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ คุณอาจจะต้องประสบกับความล้มเหลวในไม่ช้า ลองมาดูตัวอย่างของอุปกรณ์แบรนด์ดิจิทัลที่เคยมีชื่อเสียง และประสบความสำเร็จอย่างมากในอดีต แต่กลับต้องเผชิญกับความล้มเหลว เพราะไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลก เช่น บริษัทร้านเช่าวิดีโอที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังอย่าง Blockbuster ที่ปฏิเสธการเปลี่ยนไปสู่บริการสตรีมมิ่งและอินเทอร์เน็ต จนกระทั่ง Netflix กลายเป็นผู้ครองตลาดจนทำให้บล็อกบัสเตอร์ต้องปิดกิจการไปในที่สุด นี่คือบทเรียนที่ชัดเจนว่าในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คุณต้องมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อให้คุณสามารถปรับตัวและอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน เคยคิดบ้างไหมว่าการไม่ยอมเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ อาจเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณ ความรู้ใหม่สามารถช่วยให้คุณมีทักษะที่จำเป็น และปรับตัวเข้ากับความต้องการของตลาดในปัจจุบัน นอกจากนี้ การเรียนรู้ยังเป็นการเพิ่มโอกาสในการสร้างเครือข่ายใหม่ๆ และค้นพบความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่อาจนำไปสู่ความสำเร็จที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ให้เราย้อนกลับไปที่โลกแห่งการเรียนรู้ นักเรียนหรือนักธุรกิจที่สามารถปรับตัวได้ มักจะได้เปรียบในตลาดที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเข้าร่วมเวิร์กช็อป การอ่านหนังสือ หรือการใช้แหล่งข้อมูลออนไลน์เป็นวิธีที่ดีในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ ความรู้ไม่ได้มีที่สิ้นสุด ถ้าคุณหยุดเรียนรู้ คุณก็เหมือนกับหยุดเติบโต พร้อมหรือยังที่จะทิ้งความกลัวและเปิดใจให้กับการเรียนรู้สิ่งใหม่ อย่าปล่อยให้ความไม่แน่นอน หรือความกลัวจากการเปลี่ยนแปลงมาฉุดรั้งคุณไว้ เริ่มต้นวันนี้ด้วยการตั้งใจเรียนรู้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ทุกการเรียนรู้ใหม่ จะเป็นก้าวสำคัญที่พาคุณไปสู่ความสำเร็จที่คุณต้องการ ถ้าหากคุณเลิก7นิสัยแย่ๆ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากนิสัยเหล่านี้ได้ ทุกวันคือโอกาสในการพัฒนาของตัวคุณเอง คุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลงนิสัยเหล่านี้ และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเอง อย่าลืมว่าพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณเลือกในวันนี้ สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ การกระทำของคุณในวันนี้คือรากฐานที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ลองคิดดูสิว่า ถ้าคุณเลือกที่จะเลิกบ่นเกี่ยวกับปัญหา และเริ่มมองหาโอกาสในความท้าทาย คุณจะรู้สึกแตกต่างอย่างไร ถ้าคุณเริ่มตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และทำงานหนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเหล่านั้น ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร เมื่อคุณเลือกที่จะใช้เวลาร่วมกับคนที่สร้างสรรค์ และมีแรงบันดาลใจ มันจะเปิดโลกใหม่ที่ทำให้คุณสามารถเติบโตได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เริ่มต้นวันนี้ เลือกที่จะพัฒนานิสัยที่ดีและท้าทายตัวเอง เพื่อสร้างอนาคตที่คุณต้องการ คุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเอง ดังนั้นจงลงมือทำเถิด ก้าวไปข้างหน้าและอย่าหยุดยั้งจนกว่าคุณจะไปถึงจุดหมายที่ตั้งใจไว้ จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงอาจไม่เกิดขึ้นในทันที แต่ทุกการกระทำเล็กน้อยที่คุณทำในวันนี้ จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคตที่คุณต้องการ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากตัวคุณเอง จงกล้าเผชิญความท้าทายและสร้างชีวิตที่คุณฝันถึง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ มาร่วมเดินทางสู่การพัฒนาตนเองและสร้างอนาคตที่ดีกว่าด้วยกัน กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน